ชาร์จเลยเพื่อนเจ็บแล้วเพื่อน เข้าเลยเข้าเลย เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ไปข้าวไปขายข้าวเม่าได้แล้วลูก
แป๊บนึงแม่
เร็วๆมันสายแล้ว
อุ้ยเพื่อนเราไปก่อนนะ
หนูชื่อใบข้าว อายุ สิบห้า ปี ครอบครัวของหนูมีแค่แม่และหนูสองคน ทุกวันที่โรงเรียนหยุด หนูจะช่วยคุณแม่ขายข้าวเม่าค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพลอยคนสวยคนเดิมนะคะ โปรโมชั่นมาอีกแล้ว โปรโมชั่นอีกแล้วกล่องนี้ปกติ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท วันนี้ให้ทุกคนไปเลย เก้าร้อย บาทสดมากสดใหม่ทุกวันเลย
พลอยช่วยอุดหนุนข้าวเม่าเราหน่อยสิ
เดี๋ยวเราอัปเดตกันสักครู่นะคะ
นี่เลยแก ขายมาครึ่งวันและขายได้แค่สองห่อ
ใบข้าว เมื่อวานฉันก็ช่วยอุดหนุนไปแล้วถ้าให้ฉันช่วยอุดหนุนข้าวเม่ากินทุกวันมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ใครมันจะไปกินข้าวเม่าได้ทุกวันล่ะ
ไม่แก ก็แบบเดินขายมาครึ่งวันเนี่ย ฉันเดินตามถนนตรงเนี้ยฉันเหนื่อยมากแก ไม่มีใครซื้อเลย มีคุณยายใจดีช่วยซื้อแค่สองห่อเอง
ทำไมแกไม่ลองไปขายในออนไลน์ดูล่ะ
เนี่ย
เขาขายกันแบบเยอะมากเลยนะแล้วคือกำไรก็ได้เยอะด้วยแค่ส่งของให้ลูกค้าเอง
ยังไงอ่ะ แกช่วยสอนเราหน่อยสิ
ได้เลย สวัสดีค่ะ พบกับพลอยคนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูวิธีขั้นตอนการทำข้าวเม่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูกันเลย
นี่นะคะเราก็จะมานึ่งตรงนี้นะคะสามสิบนาทีนะคะ และเราก็จะเอามาคั่วตรงนี้เลยนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะตรงนี้ จากนั้นเราก็จะนำมาพักไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ข้าวเม่าเย็นตัวนะคะ แล้วเราก็จะนำไปตำต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะนำข้าวเม่าไปตำนะคะ หลังจากตำเสร็จก็จะนำไปคัดแยกเอาเปลือกออกค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเราเก็บในตู้เย็นก็จะสามารถเก็บได้ ห้าถึงหก เดือนค่ะ
ขอนำเสนอการแปรรูปข้าวเม่านะคะ และนี่ก็คือการทำข้าวเม่ามูนกะทิค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเจ้าของน้องพลอยคนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีอะไรคะใบข้าว
นี่นะคะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ข้าวเม่าของเรานะคะ สามารถแปรรูปได้หลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เรายกตัวอย่างของข้าวเม่านะคะ มาแปรรูปได้สามชนิดเลยค่ะ นี่นะคะ อันแรกค่ะ ข้าวเม่ายัดไส้กล้วยทอดนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ข้าวเม่ามูนค่ะ แล้วก็ข้าวเม่าคลุกไส้มะพร้าวแล้วก็น้ำตาลค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชิมกันนะคะ ความอร่อยอร่อยของข้าวเม่าของเราที่แปรรูปมาสามชนิดแล้ว เรามาชิมกันเลยค่ะ
ข้าวเม่าแสนอร่อย ซอฟต์พาวเวอร์จากอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี
อร่อยมาก
ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจ สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะติดต่อไปค่ะ
อืมรวยจังฮู
แม่ แม่มาดูนี่แล้วหนูมีอะไรจะอวด แม่อยู่ไหนอะ อะไรอะ
อยู่ไหนนะ
แม่กำลังหานี่อยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วลูก แม่ขอโทษนะลูกที่แม่ไม่ได้บอก
ไม่เป็นไรหรอกแม่ หนูก็มีเรื่องจะบอกแม่เหมือนกัน นี่คือเงินเก็บที่หนูเก็บมาและเงินที่ได้จากการขายข้าวเม่าออนไลน์ หนูให้แม่นะ
โถลูก